วิดีโอเกม Alien vs Predator ที่ออกมาก็มีหลากหลายเกมมากเลยนะครับ โดยในปี 2010 ค่าย Rebellion ผู้สร้างวิดีโอเกมต้นฉบับจากปี 1999 ได้หวนกลับมาทำวิดีโอเกมซีรีส์นี้อีกครั้ง ในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้น กราฟิกสวยงาม และเนื้อหาที่ซับซ้อนกว่าต้นฉบับที่พวกเขาสร้าง เกมนี้เราสามารถเล่นได้ทั้ง 3 ฝ่ายนะครับ เนื้อหาของทั้ง 3 เนี่ยจะไม่ได้มาเจอกันโดยตรง แต่ว่าผลของการกระทำของอีกฝั่ง จะส่งผลทางอ้อม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกับอีกฝั่งครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่เนื้อหาของ Predator ในเกมนี้ครับ เขาคือนักรบฝึกหัดที่ได้ก้าวมาสู่ยศ Elite ในเวลาอันสั้น เขาคือหนึ่งใน Predator ที่มีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดขั้นเทพ สังหารทั้งมนุษย์และ Xenomorph ด้วยกรงเล็บคู่ของเขาอย่างมากมาย และสายเลือดตระกูลของเขาก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย เพราะเขาคือผู้สืบทอดโดยตรงของ Predator ในตำนาน นามของเขามีชื่อว่า Dark Predator ครับ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นบนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 8 ที่โคจรรอบดาว BG3 ขนาดใหญ่ครับ ดาวเคราะห์นี้มีสภาพที่อบอุ่นแต่แห้งแล้ง โดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยดวงดาวแห่งนี้ถูกค้นพบโดยเหล่า Predator พวกมันได้สร้างอาณานิคมไว้ฝึกซ้อมพวกเหล่ายังบลัดให้เติบใหญ่ โดยศูนย์กลางของอาณานิคมนี้คือพีระมิดศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์ซึ่งใต้ดินของพีระมิดยังมีถ้ำโบราณพื้นที่กว้างเอาไว้สร้างสถานที่ทำพิธีตามความเชื่อของพวกมันอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ เหล่า Predator ได้ทำการลักพาตัวราชินี Xenomorph ที่มีนามว่าเมทริอาร์ค เพื่อให้เธอนั้นได้วางไข่ตัวอ่อนในการเพาะพันธุ์ Xenomorph ไว้ใช้ในการทำพิธีออกไล่ล่าเลื่อนขั้นเหล่า Predator บนดาว เวลาผ่านไปหลายปีครับ ดวงดาวนี้มนุษย์ได้ค้นพบ และตั้งชื่อให้มันว่า BG 386 ไม่มีความแน่ชัดว่า Predator ได้อพยพไปแล้วหรือว่าพวกมันจะกลับมาต่อเมื่อเป็นฤดูล่าหรือเปล่า แต่ตอนที่มนุษย์มาพบมันเป็นดาวที่รกร้างครับ โดยผู้ที่ค้นพบก็คือบริษัทเวแลนด์ยูทานีที่นำโดยคาร์ลบิชอปเวแลนด์หุ่น android ที่ลอกเลียนแบบประธานชาลบิชอปจากภาพยนตร์ Alien vs Predator
Don't turn your back on me.
โดยมันมีความทรงจำของเขาและความใคร่รู้เรื่องราวชีวิตมนุษย์ต่างโลกครับ คราวนำทีมสำรวจและพบซากปรักหักพังมากมายของเหล่า Predator พร้อมค้นพบราชินีเมทริอาร์คที่ขังอยู่ พวกเขารีบนำเอาตัวเธอขนย้ายไปยังห้องวิจัย ซึ่งข้อมูลวิเคราะห์ได้ระบุว่าอาณานิคมที่ Predator ได้สร้างไว้อาจจะมีอายุยืนยาวเป็นพันๆปี ก่อนที่พวกเขาจะค้นพบเสียอีกครับ ซึ่งนั่นก็แสดงว่าเมทริอาร์คที่ยังมีชีวิตอยู่ น่าจะมีอายุยืนยาวอาจจะมากกว่าที่นี่อีกด้วยซ้ำ เสียอยู่อย่างเดียวก็คือ พวกเขายังไม่สามารถหาทางเข้าหรือเปิดใช้งานพีระมิดชั้นในได้ครับคาร์ลบิชอปจึงพยายามอย่างมากที่จะไขความลับว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น พวกเขาได้ทำการสร้างศูนย์วิจัยที่อยู่เหนือพีระมิดอีกทีเพื่อตรวจสอบหาวิธีเปิดการใช้งานของมันให้ได้ พร้อมกับตั้งศูนย์เพาะพันธุ์ฟาร์ม Xenomorph ใกล้กับอาณานิคมเหมืองแร่เฟรยาสพรอสเปก ทางเวแลนครับมักจะจับผู้คนในอาณานิคมเหมืองแร่นี้มาทำการฝังตัวอ่อน chestburster ซึ่งในการทดลองครั้งหนึ่งได้มี Alien ตัวหนึ่งเกิดมาและมีความเฉลียวฉลาดอย่างมาก คาร์ลบิชอปได้เห็นก็ประทับใจและอยากจะรู้ว่าพอมันเติบใหญ่จะเก่งกาจแค่ไหน จึงสั่งห้ามให้ห้องแลบฆ่ามันครับ ให้จับมันไปทดลองต่อ และตั้งชื่อเจ้า Xenomorph เฉลียวฉลาดตนนี้ว่า Specimen 6 จากนั้นไม่นานคาร์ลบิชอปได้ทำการทดลองบางอย่างเพื่อเปิดการทำงานของพีระมิด
Yes. Begin the breaching procedure.
แต่ผลของมันก็คือพีระมิดได้ระเบิดคลื่นพลังไฟฟ้าอย่างรุนแรงครับออกมาเป็นวงกว้างส่งผลให้ไฟฟ้าที่ห้องวิจัยและศูนย์เพาะพันธุ์ใช้การไม่ได้โอกาสนี้เจ้าซิกซ์ได้ทำการปลดพันธนาการตัวเองไล่ฆ่าเจ้าหน้าที่ และช่วยราชินีเมทริอาร์คให้หลุดออกมา จากนั้นพวกมันได้บุกไปยังอาณานิคมของเฟรยาสพรอสเปกเพื่อฆ่าคนและสร้างรังภายใต้โรงกลั่นน้ำมัน ทางด้านมนุษย์ได้มีการขอกำลังเสริมจากกองทหารโคโลเนียมารีนให้รีบมากู้สถานการณ์ช่วยชีวิตประชาชนและควบคุมไม่ให้ Xenomorph ออกอาละวาดไปมากกว่านี้พวกเขาเดินทางมาด้วยยานรบ USS Marlowe และเริ่มทยอยส่งกองทหารลงไปสู่ภาคพื้นดินขณะนั้นเองครับได้มี Youngblood Predator 5 นายแห่งเผ่า Elite Clan ลงมาทำพิธีการล่า Xenomorph ที่ดาวแห่งนี้แต่พวกเขาไม่ได้เตรียมการมาจะมาเจอกับการอาละวาดของพวก Xenomorph จำนวนมาก Youngblood นายหนึ่งจึงรีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกลับไปหาผู้นำเผ่าให้มาช่วยเหลือพวกเขา ในดาวที่ห่างออกไปครับที่อยู่ของ Elite Clan เผ่าพันธุ์นี้คือกลุ่มนักล่าชนชั้นสูงซึ่งเป็นยศรองมาจากนักรบโบราณ Ancients ซึ่งหัวหน้ากลุ่มก็คือสปาร์ตันโดยตอนนี้พวกเขากำลังทำพิธีเพื่อเลื่อนขั้นให้ Predator Dark มาเป็น Elite คนใหม่ เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นพวกเขาได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจาก Youngblood ครับทางสปาร์ตันจึงไม่รอช้ารีบนำเอากลุ่มของพวกเขาขึ้นยานและเดินทางไปที่ดาว BG-386 ในทันทีซึ่งเมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้พบกับยาน USS Marlowe ลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศและก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาครับยิงทำลายยานนี้ในทันที มีทหารบางส่วนรอดชีวิตจากการโดนทำลายยานนี้ได้ โดยหนึ่งในนั้นก็คือรูกี้ตัวเอกในฝั่งของมนุษย์ครับ จากนั้นสปาร์ตันได้ทำการส่ง Elite 3 นายให้ลงมาสำรวจที่ดวงดาว แน่นอนว่าคือดาร์กและรุ่นพี่ Elite อีก 2 นายก็คือวูฟและอีกคนหนึ่งที่ไม่ทราบชื่อ แต่วูฟที่ว่านี้ไม่ใช่วูฟที่อยู่ใน Alien vs Predator 2 นะครับ คนละตัวกัน โดยทั้ง3เนี่ยจะแยกย้ายการสำรวจออกไปคนละทาง ดาร์กได้สำรวจป่าตรงเขตแดนใกล้กับศูนย์วิจัยครับ เขาได้พบกับทหารบางส่วนที่ออกลาดตระเวน2นาย ด้วยจำนวนที่น้อยครับ เขาก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเดินมาสักพักก็พบว่าดาร์กไม่สามารถบุกตะลุยไปตรงๆได้ เพราะว่ามันมีป้อมปืนเลเซอร์ที่คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวด้วย อุปกรณ์พรางตัวของเขาไม่อาจหลบการตรวจของมันได้ครับ เขาจึงใช้วิธีลอกเลียนเสียงของพวกทหาร สร้างกับดักแล้วค่อยลอบสังหาร
Come on, you
Okay,
freak.
Come.
จากนั้นก็จัดการป้อมปืนอีกทีหนึ่งทำให้เขาสามารถผ่านด่านตรงนี้ไปได้ ทีนี้เองครับเขาก็ได้พบกับศพของยังบรัดนายหนึ่ง ดาร์กรู้ได้ทันทีว่ามีโอกาสน้อยมากที่ผู้ฝึกหัดที่เหลืออีก 4 นายจะไม่รอดชีวิต และเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์นำเอาเทคโนโลยีของพวกเขาไป จึงต้องทำลายหลักฐานโดยการเปิดระบบทำลายตัวเองจากไอเทมปลอกแขนครับ แต่เมื่อเปิดการทำงานของระเบิด Xenomorph จำนวนมากก็ลายล้อมเขา ดาร์กได้ใช้ความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ประชิดตัวด้วยกรงเล็บคู่ของเขาครับ จัดการพวกมัน ตอนนี้ไม่เพียงแค่ดาร์กจะต้องตามหา Youngblood ที่เหลือ แต่ต้องจัดการ Xenomorph ให้สิ้นซากไปด้วย รวมถึงเขาจะต้องตามหาตัวการที่แพร่พันธุ์ Xenomorph ครับ นั่นก็คือราชินีเมทริอาร์ค เมื่อเขาเริ่มตามหาร่างของ Xenomorph ครับ เขาก็ได้พบกับศพของ Youngblood อีกรายในค่ายมนุษย์ ซึ่งใกล้ๆตัวมันมีอุปกรณ์ระเบิด Proximity Mines วางไว้ ดาร์กจึงเก็บมาไว้ใช้กับตัวเองก่อน ตอนนี้มีปัญหาเพิ่มขึ้นมาก็คือดาร์กไม่สามารถติดต่อไปหาวูฟและอีลิทอีกนายได้ คงเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเป็นแน่ ซึ่งจริงๆแล้ววูฟครับได้พบกับ Youngblood ที่รอดชีวิต2นาย และได้เข้าปะทะกับฝูงของซิกซ์ ขณะที่เขากำลังจะชนะ แต่ประมาทมันไปหน่อย โดนทำร้ายจนพลาดท่า แล้วซิกซ์ก็เอา facehugger ฝังตัวอ่อนลงไปที่เขา ดาร์กได้ตามรอยหารัง Xenomorph จนพบว่ารังของมันนั้นอยู่ที่โรงกลั่นน้ำมันที่อาณานิคมเฟยาสพอสเปกและเขาก็ได้พบกับ Predator ปริศนาที่อยู่ดีก็ปรากฏตัวขึ้น แน่นอนว่า Predalien ตัวนี้มาจาก Wolf นั่นเองครับ Dark พยายามตาม Predalien ตนนี้ไปแต่ก็ตามไปไม่ทันเพราะว่ามันรวดเร็วมากด้านนอกของโรงกลั่นนั้นมีทหารหลายนายคอยเฝ้าอยู่ด้านนอกทำให้ Dark จำเป็นจะต้องสังหารพวกเขาเพื่อหาทางเข้าไปในชั้นใต้ดินซึ่งบางประตูครับจะต้องใช้ม่านตาของเจ้าหน้าที่เวแลนระดับสูงเข้าไปซึ่งเขาก็ใช้วิธี นั่นแหละครับ Dark สามารถเข้าไปยังด้านในของรัง Matriarch ได้ครับแต่กลับพบว่าราชินีนั้นโดนฆ่าตายทำลายไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยยังไงเนี่ย เพราะก่อนหน้าที่เขาจะมาถึงรูกี้ตัวเอกฝั่งมนุษย์กลุ่มทหารของเขาได้ถูกจับกุมมาที่นี่และการเอาตัวรอดออกไปจากรังของ Xenomorph พวกเขาได้ร่วมมือกันทำลายและฆ่า Matriarch ก่อนที่เขาจะมาถึงเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเองครับ ดูเหมือนภารกิจของเขาก็น่าจะจบแล้วใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ฮะสปาร์ตันผู้นำ Elite Clan ติดต่อเข้ามาและบอกว่ายังไม่จบภารกิจต่อไปของนายคือการจัดการ Predalien ที่เกิดมาจาก Predator เพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผ่าเหล่าอันแสนน่ารังเกียจมันทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขานั้นเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีไม่สามารถให้มีตัวตนอยู่ได้ Dark จึงต้องออกตามหาเจ้า Predalien ตนนี้โดยสปาร์ตันตั้งชื่อมันว่า Abomination และอีกภารกิจก็คือทำลายหลักฐานทุกอย่างทั้งพวกมนุษย์และอารยธรรมของ Predator ขณะที่ Dark กำลังจะออกจากโรงกลั่นครับเขาได้พบกับร่างของ Elite รุ่นพี่ที่หายสาบสูญเขาจึงเก็บอาวุธ Smart Disc ของรุ่นพี่คนนี้มาใช้และเปิดการทำงานระเบิดทำลายตัวเอง Dark คิดว่าการจะปราบ Abomination ได้นั้นอุปกรณ์ที่มีอยู่คงไม่เพียงพอเขาตัดสินใจว่าคงต้องหาอะไรมาเป็นตัวช่วยนั่นก็คือไอเทมอาวุธโบราณจากบรรพบุรุษของเขาที่แอบซ่อนอยู่ในวิหารครับ Dark ได้เดินทางไปยังวิหารโบราณแห่งหนึ่งซึ่งทางเข้าจะต้องทำการเปิดประตูด้วยแผงควบคุม3จุดที่ถูกซ่อนเอาไว้ เมื่อเข้าไปด้านในก็ต้องแก้ปริศนาหลบกับดักมากมายเพื่อไปถึงชั้นบนสุดที่เก็บซ่อนไอเทมนั้นและเมื่อเขาขึ้นไปบนนั้นได้แล้วครับก็พบกับหน้ากากโบราณของ Predator เมื่อเขาได้สวมหน้ากากนี้ก็ได้เห็นวีรกรรมอดีตในตำนานของบรรพบุรุษของเขาผ่านโฮโลแกรม ในเนื้อเรื่องก็จะเฉลยว่าแท้จริงแล้วดาร์คคือทายาทสายตรงของ Predator ในตำนานที่มีนามว่าลอร์ดเมื่อหลายพันปีหรือหมื่นปีก่อนก็ได้ครับท่านลอร์ดนั้นคือ Predator ตนแรกที่สามารถปราบ Xenomorph ลงได้และจับราชินีมากักขังได้ครับทำให้เขาเนี่ยได้รับการเคารพจาก Predator และกลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมา หน้ากากที่เขาใส่นั้นก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ที่สามารถจับความเคลื่อนไหวของ Xenomorph ด้วยภาพสีเขียวได้ซึ่งนั่นจะทำให้เขามองเห็น Abomination ได้ดีขึ้นไอเทมต่อไปที่เขาต้องการคือปลอกข้อมือของลอร์ดที่มีแรงระเบิดรุนแรงมากที่น่าจะสามารถทำลายอาณานิคมบนดาวดวงนี้ได้ครับแต่เมื่อไปถึงตำแหน่งที่ปลอกข้อมืออยู่นั้นมันก็กลับหายไปสปาร์ตันติดต่อเข้ามาช่วยสแกนพื้นที่และพบว่าตำแหน่งของปลอกแขนนี้ได้ถูกย้ายไปอยู่ที่โรงงานตึกวิจัยของเวแลนที่อยู่เหนือพีระมิดครับดาร์กจึงต้องเดินทางไปที่นั่นโดยออกจากวิหารนี้ไปทางลานประลองใกล้ๆซึ่งตอนนั้นเขาก็พบกับมนุษย์ที่กำลังสู้รบกับ Xenomorph เป็นจำนวนมากซึ่งผู้นำฝูง Xenomorph ก็คือเพรโทเรียนหรือ Xenomorph ร่างใหญ่ที่เติบโตจนถึงขีดสุดซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นองครักษ์ของราชินีครับ ดาร์กได้ใช้ plasma caster ยิงสกัดพวกตัวเล็กๆก่อน จากนั้นเขาก็เข้าปะทะกับเพรโทเรียนโดยตรง ทั้งป้องกันสวนกลับ และสุดท้ายก็สามารถปลิดชีพเพรโทเรียนลงได้ ดาร์กสังเกตว่าด้านบนลานประลองนั้นมีอีกหนึ่งไอเทมที่เขาสามารถเอาไปใช้ได้ นั่นก็คือ Combic Stick ของท่านลอร์ด เขาจึงไม่รอช้าขึ้นไปเก็บอาวุธของบรรพบุรุษมาติดตัว เขาเดินทางมาถึงหน้าศูนย์วิจัยที่เต็มไปด้วยหุ่นรบ Android ซึ่งเราก็จะได้ค้นพบว่าพวกหุ่น Android นี้กำลังไล่ฆ่ามนุษย์อยู่เหมือนกันครับ ตามคำสั่งของคาร์ลบิชอป เพราะตอนนี้มนุษย์ทหารบางส่วนต้องการทำลายที่นี่ให้สิ้นซาก ทั้งพวก Xenomorph ด้วย ซึ่งเขาไม่ยอมเป็นอันขาด ดาร์กบุกเข้าไปยังห้องวิจัยโดยไม่รู้เลยว่าคาร์ลบิชอปได้เฝ้าสังเกตการณ์จากกล้องวงจรปิดเขาได้วางกับดักเพื่อให้ดาร์กนั้นถูกขังไว้ในห้อง safety โดยเปิดเผยว่าเขาต้องการจับดาร์กตัวเป็นๆเพื่อนำเอาร่างของเขามาใช้ในการเปิดประตูพีระมิดที่ยังไม่สามารถเปิดออกได้
We've been studying your species for a very long time. There are secrets hidden inside that pyramid of yours. Secrets we must possess. About your species. About the origins of those creatures you hunt. I know we'll unlock them all in time. But it would be so much easier if we captured one of you to assist us.
Take this thing alive. I want its organs functioning when it gets to the operating table.
แต่คิดว่าโดนขังแค่นี้จะทำอะไรเขาได้เหรอ ดาร์กได้ทำลายวงจรประตูและหนีออกมาจากห้องขัง เขาเข้าไปทำลายระบบไฟฟ้าเพื่อปลดระบบรักษาความปลอดภัยของศูนย์วิจัย จน Xenomorph นั้นสามารถบุกเข้ามาที่นี่ได้ จากนั้นเขาก็สามารถหาปลอกแขนเจอครับ ซึ่งการจะใช้สิ่งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจะต้องใช้คู่กับหน้ากากของท่านลอร์ด รวมถึงสิ่งของบางอย่างที่อยู่ในพีระมิดครับ เขาจึงรีบเดินทางเข้าไปยังชั้นในเมื่อเดินทางไปถึงพีระมิดหน้ากากได้โชว์ภาพโฮโลแกรมของพิธีกรรมจับราชินี Xenomorph ตัวแรกที่ลอร์ดสามารถจับได้มาขังไว้ในที่นี่ครับ ทันใดนั้นเอง Xenomorph จำนวนมากได้บุกเข้ามาทำร้ายเขา ดาร์กได้ใช้ฝีมือความคล่องแคล่วเอาตัวรอดมาได้ เมื่อบุกมายังชั้นในของพีระมิดก็พบว่าพีระมิดแห่งนี้มันคือสุสานที่ฝังศพร่างของท่านลอร์ดนี้เอง โดยปลอกแขนที่เขาได้มานั้นจะต้องใช้คู่กับโลงศพนี้ครับมันถึงจะสามารถระเบิดเป็นวงกว้างและทำลายอารยธรรมของ Predator และมนุษย์ออกไปบนดาวดวงนี้ได้ จากนั้นเขาก็ไม่รอช้านำปลอกแขนประกอบเข้ากับโลงศพและรีบหนีออกมา ทันใดนั้น Abomination ก็ปรากฏตัวขึ้น เข้าเล่นงานดาร์กจนร่างของทั้งสองนั้นตกลงไปยังสนามรบด้านล่างที่เต็มไปด้วยทะเลแห่งลาวาครับ การประลองแห่งความตายนี้ ดาร์กพยายามอย่างที่สุดครับในการใช้ทั้ง plasma caster การต่อสู้ระยะประชิดที่เขาถนัด แต่ก็ไม่สามารถต้านเจ้า Abomination นี้ได้เลย วิธีการเดียวที่น่าจะสำเร็จนั่นก็คือการวางกับดักระเบิดล่อให้มันมาติดกับครับ และก็ได้ผล เมื่อ Abomination โดนระเบิดจำนวนมากเข้าไปก็สิ้นฤทธิ์ทนไม่ไหวตายในที่สุด ส่วนฝั่งตัวเอกอีกสองฝั่งครับทางรูกี้นั้นได้ต่อสู้กับคาวบิชอปในพีระมิดและสุดท้ายเขาก็สามารถสังหารคาวบิชอปลงได้ยิงจนร่างของเขานั้นตกมาสู่ลาวาหลอมละลาย รูกี้และเพื่อนๆบางส่วนก็สามารถหลบหนีออกมาจากดาวนี้ได้ครับแต่สุดท้ายข้อมูลที่มีอยู่ของคาวบิชอปนั้นได้ถูกโอนย้ายไปยังหุ่นแอนดรอยบิชอปตัวใหม่ที่จะมาแทนที่คาวบิชอปที่ตายไปครับ ส่วนเจ้าซิกหลังจากที่สัมผัสได้ว่าราชินีของเธอเมทีอาร์คถูกสังหารและรังถูกทำลายมันทำให้เธอนั้นช็อกจนไม่สามารถทำอะไรต่อได้เจ้าพวกหุ่นแอนดรอยได้พบร่างของเธอครับอยู่ในป่าและก็นำตัวเธอนั้นเก็บมาเพื่อขึ้นยานไปทำการทดลองณสถานที่ห้องวิจัยอื่นของเวแลนด์แต่ทว่าเธอได้ตื่นมาและสังหารพวกแอนดรอยไปหมดเธอได้สร้างรังของเธอขึ้นมาและกลายเป็นราชินีคนใหม่ ตัดมาทางฝั่งดาร์คครับหลังจากที่สังหาร Abomination เสร็จแล้วเขาได้นำร่างของมันนั้นแบกขึ้นไปยังจุดสูงสุดของพีระมิดและโยนลงมาด้านล่างทำท่าทางเดียวกันกับบรรพบุรุษของเขาลอร์ด Predator ในตอนที่สามารถฆ่า Xenomorph ตัวแรกลงได้ จากนั้นเขาก็ได้ขึ้นยานกลับไปหาเผ่า Elite ของเขาครับดาร์กกลายเป็นนักรบที่เหล่าพวก Elite Clan นั้นยอมรับและให้ความเคารพจากวีรกรรมของเขาในศึกครั้งนี้ ดาร์กได้กำหนดเป้าหมายต่อไปที่เขากำลังจะเดินทางไปต่อนั่นก็คือการไปล่า Xenomorph ครั้งใหญ่ณดาว Xenomorph Prime ครับ นี่ก็จะเป็นประวัติของ Dark Predator นะครับ เหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยยังไม่มีการปรากฏในสื่อไหนเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวละคร ทั้งรูกี้ ทั้งซิก แล้วก็ Dark Predator แต่เมื่อเกมไม่ได้มีภาคต่อออกมาเราก็เลยไม่รู้ครับว่าชะตากรรมของทั้ง 3 เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อ ก็จบค้างคากันอย่างนี้แหละครับ ยังมีคลิปน่ารู้เกี่ยวกับจักรวาล Alien และก็ Predator อยู่ในช่อง Good Joe อีกเยอะนะครับ สามารถย้อนไปชมกันได้ อยากให้ทำเรื่องราวของอะไรต่อไปอีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Good Joe ครับวันนี้ผมคุณโจ Good Joe ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ